เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของ พ่อสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะของพ่อสวัสดิ์นี่บ่เข่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข่าแต่เลขไม่มาด้วยกันกับบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์กันมันออกกัน บนนะมันออกกัน439พี่น้อง439ล่าง24เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือของมือวันศุกร์ บาดนี้เฮาก็สิมาตามของ วันจันทร์ที่3มีนา2568เนาะพี่น้องนี่มาเบิ่งของพ่อสวัสดิ์นี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อสวัสดิ์บ่เข้าแต่เลขบ่มานำกันนี่ก็คือบ่มาเด้อพี่น้องเนาะอยู่ เพราะว่าเลขมันออกกันบนนั้น39ล่างอัน24เนาะพี่น้องเนาะของพ่อสวัสดิ์บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อหลุดเลยงวดนี่งวดวันศุกร์บ่เข้าพี่น้องเอ้า เลขก็มีเข้าไม่หลุดพี่น้องเอ้า โอ้ วันจันทร์ที่3มีนา2568ลาวพ่อสวัสดิ์มาเบิ่งเลขเด่นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อเด่นบนล่าง เด่นบนล่างมี5 7 8เน้น7กับ8ตัวเน้นเน้น7กับ8ได้อพี่น้องเด้อ เด่น7กับ8ส่วนจับคู่74 74 75 76 84 85 86 51 52 8คู่พี่น้อง8คู่ก็มีตกกันเด้ ส่วนตกกัน70 80อันนี้ตกกัน ทีนี้มาเบิ่งเลขบ่มานำกันบัดนี้ เลขบ่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อเลขไม่มาด้วยกันมี7 8 1 2ถ้าพี่น้องมัก71 81 72 82เบาๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือเลขไม่มาด้วยกัน ที่นี่มาเบิ่งตัวเน้นบาทนี้พี่น้อง เน้น6เน้น6 7 8 4 8 6 5 2 57ยังมี57อีกพี่น้อง เพิ่นเน้นหาคู่นะพี่น้องเด้อ8คู่เน้นหาคู่ ส่วนตัวกันนี่ก็คือ70 80นะพี่น้อง อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ แดดซองก็เห็นตัวเลขก็ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอ่านขีดทวนอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอา เบิ่งกันคักๆชัดๆเพราะว่ามันแดด มาเพราะว่าตอนนี้ก็มาตบเบ็ด เนาะพี่น้องเนาะมาตบเบ็ดอยู่ที่สองดาววันนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ แดดซองก็สิเห็นอยู่ดอกพี่น้องตัวเลขก็ได้ วันจันทร์ที่3มีนา2568ลาวพ่อสวัสดิ์เด่นบนล่าง เด่นบนล่างนี่สิมี5มี7มี8เพิ่นเน้น7กับ8เด้อพี่น้องเด้อ โอ้มันกระแดดอีหลีล่ะพี่น้อง FC อาจสิบ่เห็น เอา พี่น้องเฮา จับคู่นี่ก็แม่น74 75 76 84 85 86 51 52เพิ่นก็มาเน้นให้อยู่ หาคู่57เอ้ย75 76แล้วก็84 86 52เพิ่นเน้นให้ ตกกันใน70 80นะพี่น้องเลขไม่มาด้วยกัน78 12นะพี่น้องไม่มาด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งมื้อวันจันทร์มื้ออื่นนี่มื้อนี้วันอาทิตย์ นี่ลายมือของ พ่อเพิ่นอันนี้ลายมือพ่อสวัสดิ์เด้อพี่น้องเด้อเอาไปจังใดจัง กระแดดซองเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ ลายมือพ่อสวัสดิ์เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานได้พี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆครับผมขอให้พี่น้องเฮงๆปังๆกัน สู่ผู้สู่คนเด้อก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม